สวัสดีครับพี่อา
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่โครงการอะไรครับ
ชื่อดุสิตาสองครับ
ครับผมวันนี้พามาดูอะไรบ้างครับเฮีย
เป็น อันนี้ก็จะเป็นงานปรับพื้นที่แล้วก็ตอนลงต้นไม้ นะมันเป็นเรื่องของการวางต้นไม้เพื่อให้ความร่มเงากับคนที่มาอยู่
ครับ
แล้วก็งานเพื่อระบบน้ำประปากับน้ำรดต้นไม้ อันนี้เป็นเป็นงานที่ใกล้จะสำเร็จละ เราก็จะ แยกพื้นที่ลูกค้าชัดเจนว่าที่ซื้อไปจะทำอะไรได้บ้าง อย่างกรณีอย่างเงี้ยก็เป็นพื้นที่ให้ลูกค้าปลูกผัก อ่าแล้วก็ทำการเกษตรที่ขอความต้องการที่มีนะ แล้วก็ระบบน้ำระบบประปาเราจะวางให้ครบ ทั้งหมดเลย
ครับ
เราการกำหนดพื้นที่เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ปลูกบ้านเป็นที่ทำสวนเป็นถนน เป็นอะไรต่างๆที่ลูกค้าไม่ต้องคิดมาก เราจะดำเนินการให้เสร็จมาทั้งทีแล้วตัดสินใจมาเราแล้วเราก็มอบสิ่งดีๆที่ดีที่สุดให้อะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดความ อาที่ทำไปแล้วไม่ตรงความต้องการเท่าไหร่แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันได้อีกหน่อยแต่ส่วนมากแล้วลูกค้าจะชอบหมดแหละครับการจัดวางพื้นที่ของเราเนี่ยเราเน้นประโยชน์ใช้สอยให้มันสูงสุดนะครับ
ผม
นะให้อยู่กับธรรมชาติต่างๆ ต้นมนต้นไม้เราก็ไม่ขี้เหนียวนะ
ครับ
เราให้สมบูรณ์ที่สุดแต่ให้เยอะมาก ให้ให้ให้สมความคาดหวังว่าจะมาอยู่แล้วเรามีความสุขอุตส่าห์ตัดสินใจมาละ
ครับ
ความมุ่งหมายอยากให้ดีที่สุดเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ในขนาด ความต้องการต่างๆแล้วเพิ่มเติมกันได้
ครับบนเนื้อที่กี่ไร่ครับเฮียโครงการนี้
รายนี้เจ้าของเขาอยู่กรุงเทพ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นคนเมืองทั้งหมดที่มาเขาอยากจะอยู่กับธรรมชาติแล้วมีความกว้างโล่งๆแล้วเราก็จำลองสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมาอย่างกรณีที่เขาใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ที่นู่นเขาอาจจะขาดน้ำแต่ที่นี่เรามีทั้งน้ำนะครับมีภูเขาจำลองมีเนินมีอะไรต่างๆครบ
ครับ
มีมีป่า อันนี้เขาซื้อถึงสองไร่ครึ่งเลย
แปลงนี้นะครับ
แปลงเนี้ยสองไร่ครึ่งเลยแล้วก็จัดวางพื้นที่ให้ให้สมกับ
ครับผม
กับขนาดของของมันนะนะมีทั้ง สวนผลไม้ มีบ้านอาศัยที่พักอาศัยและลานกิจกรรมของตระกูลนะต้องต้องบอกว่าเป็นของตระกูลเพราะว่าถ้า
ครับ
ของครอบครัวใหญ่นะ
ครับ
เขาอยู่ในกรุงเทพเขาอึดอัดคับใจเรื่องสถานที่ต่างๆเราพอมาอยู่เนี่ย ผมก็ทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ไปเลยทีเดียว
ครับ
เรา เราเราลุยกันเต็มที่เลยครับไม่ต้องห่วง อุตส่าห์มาแล้วนะต้องย้ำคำนี้บ่อยๆอุตส่าห์ฝากชีวิตละ ฝากชีวิตกับเราแล้วเราก็ทำไม่ให้ผิดหวังอะเท่าไหร่เท่ากันเรื่องสตางค์ไม่ต้องพูดแต่ให้ทำให้มันสมสมบูรณ์ที่สุดอย่างเงี้ยครับอย่างต้นเนี้ยชื่อต้นว่า
ครับผม ครับ
ต้นอ่าต้นไม้เรื่องกลุ่มต้นไม้แล้วก็จะมีเหตุผลนะนะ อย่างพวกกระทุ่มอย่างเงี้ย ต้นว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นไม้ที่อยู่ริมน้ำแล้วก็โดน อ่าได้ได้บรรยากาศริมน้ำต่างๆ แล้วก็ได้ความร่มเมื่อต้นใหญ่ๆมันก็ร่มเร็วใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ก็ต้นไม้พวกจามจุรีสีทอง พวกเนี้ยมันก็จะให้ร่มเงาเวลาเรามาจอดรถมันทำกิจกรรมปิ้งย่างกลางค่ำกลางคืน
ครับ
มันจะจัดกิจกรรมอะไรกันต่างๆนะ การเลี้ยงหินต่างๆเนี้ย เขาให้มันได้สมสมจริงเราก็มีทั้งน้ำมีทั้งภูเขามีทั้งสวนมีทั้งเนินมีทุกอย่างเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ๆจากกรุงเทพแค่นครปฐมนี่เองนะท่าน
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นะ
ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ก็ขับรถแค่ชั่วโมงเดียว
ครับผม
มาสะดวกสบาย
ตอบโจทย์มากๆเลยนะ
สมมติ เรามานอนเช้าวันเย็นวันศุกร์ก็กลับเช้าวันจันทร์ก็ได้ ก็สะดวกสบาย
ครับ
ไม่ต้องเดินทางหลายหลายกิโลจนเกินไปนะ
ครับเฮีย
ไม่ไม่นานเท่าไหร่
เฮียครับถามนิดนึงโครงการดุสิตาสองเนี่ยตอนนี้จะทำเพิ่มเนี่ยอีกประมาณกี่ไร่ครับ
ก็ไอ้ตรงนี้เป็นเฟสเฟสที่เฟสแรกคือทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบไร่
ครับ
เราก็จะมีที่ดินเป็นจุดๆไปอย่างเงี้ยอย่างชุดนี้ประมาณสี่
ครับ
สี่สิบไร่เราก็ทำให้เสร็จไปก่อน
ครับ
แล้วก็ขยายต่อไปอีกตามตามจังหวะนะก็คงยังมีที่ที่เหลือเยอะอยู่ที่จะเป็นมุมสวยๆ
ครับ
ที่จะมีไว้นะ
ครับ
นี่ก็ขอส่งงานชุดนี้ไปก่อนอย่างอย่างนี้ก็รอโอนกันละก็จะมีชุดชุดนู้นอีกชุดหนึ่งอยู่ริมฝั่ง
ครับ
อันนู้นก็ กำลังพัฒนาไปแล้วขายไปบางส่วนละแล้วเตรียมพื้นที่ไว้ให้ละก็ยังเหลือแปลงเล็กบ้างแปลงใหญ่บ้างแต่ละแปลงก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ ครับ
มีความสวยงามที่ไม่เหมือนใครมีความแตกต่างเฉพาะเลยถ้าว่าซื้อแปลงนี้แปลงนี้ก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแปลงไป
ครับ
ไม่เหมือนกันเป็นแปลงเดียวในโลกเลยก็ได้คุยก็ได้เลย
อ่า โอเคสวยนะครับถือว่าเป็นคอนเซปต์ของโครงการเฮียเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผมใช่ครับ
เฮียสอบถามอีกนิดนึงถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ใช่ไหมฮะ
ครับโทรเข้ามาหาถาก็ได้เบอร์ถาก็ได้เบอร์ข้างล่างนี่ก็ได้
ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย ได้ครับเฮียแล้วสอบถามอีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้ลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละ ครับผม
แล้วก็ยังมีแปลงประมาณกี่ตารางวาบ้างครับ
มันมีแปลงเล็กได้อยู่สองร้อยห้าสิบเออสองเออร้อยห้าสิบตารางวาอยู่ริมน้ำตรงชุดนู้นนะนะ
ครับ
แล้วก็สองร้อยแล้วก็สองไร่ไร่หนึ่ง นะที่ตอนนี้มีทั้งหมดอีกสี่แปลงที่ว่าจะเปิดทางนู้นต่อ
ครับ ครับ
หลังจากที่ส่งงานทางนี้ปูย่าจัดสวนเสร็จแล้ว
ครับ
นะแล้วก็จะไปทำทางด้านนู้นเป็นด้านที่วิววิววิวติดน้ำเยอะๆเลยอะ มันก็จะมีแปลงเล็กร้อยห้าสิบสองร้อย แล้วก็สองไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่สองไร่อย่างเงี้ย ก็มีแค่นี้แล้วก็ขยับเดินหน้าไปต่อไปประมาณปลายปลายปีเขาก็เพิ่มขยายออกไปอีกในร้อยไร่เนี่ยบึงน้ำมันก็ใหญ่มากเลยนะน้ำน้ำก็สีสันสวยงาม
ครับผม ก็คือตอนนี้เฮียปรับปรุงด้านนี้อยู่ใช่ไหมฮะปลูกต้นไม้ปรับหน้าดินอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ผมแอบเห็นฝั่งโน้นนะครับก็คือว่า
ครับผม
ปรับดินไว้แต่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ถูกไหมครับฝั่งโน้นลูกค้าจองหมดหรือยังครับเฮีย
ใช่เขาเขา จองแล้วครับผมจองสภาพนั้นเลยเพราะคนที่รักธรรมชาติ
จองแล้ว ครับ
ก็ที่นั่นก็จะมาจองเข้าชื่อไว้ก่อน
ครับ
แล้วเราก็มีเวลาเราก็ค่อยๆทำให้ไป
ผมรักเลยนะเฮียผมมาอยู่นี่ผมรักเลยนะผมรักเฮียด้วยนะเออไม่ใช่แบบมองว่าเฮ้ยคุณลูกค้าซื้อแล้วจบเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่นะครับเฮียคอยดูแลเอ้ยถาอยู่ได้ไหมเข็มลงได้หรือเปล่าต้นไม้โอเคไหม คืออ่ะไม่มีรถต่อเข็มเฮียก็หาให้ได้อะไรให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ
ใช่
บริการหลังการขายนี่คือสุดยอดนะเฮียนะ
ใช่ ใช่อุตส่าห์ตัดสินใจมาแล้วเราเราก็ต้องดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องนี่แหละเหมือนญาติกัน
ครับ ครับ
ไม่ว่าซื้อมาได้ตังค์แล้วตังค์แค่นั้นเดี๋ยวจะให้ได้หมดแต่มิตรภาพมันสำคัญกว่าสิ่งใด
ใช่ถูกต้องครับ
มิตรภาพมันยาวนานที่ต้องดูให้คนคนหนึ่งครอบครัวที่ไม่เคยอยู่กรุงต่างจังหวัดเลยมาอยู่แล้วมีความปลอดภัยมีความมั่นใจแล้วเติบโตเข้มแข็ง ขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ครับ
เป้าหมายหลักของเราคือตรงนั้น ไม่ใช่ว่าได้ตังค์มาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์แต่เราได้ทรัพยากรบุคคลที่มีค่ามาสามารถพัฒนาท้องถิ่น
ครับผม
แล้วก็มาช่วยช่วยการสร้างงานในต่างจังหวัดให้มันมีคุณภาพขึ้นนะนะ
ครับผม
ครับลูกค้าก็สะดวกที่จะต่อน้ำจะเอ่อหมายถึงว่าลูกค้าจะสร้างอะไรตรงไหนยังไงถ้าเราวางระบบน้ำใต้ดินรอไว้ทั้งน้ำรดต้นไม้น้ำประปาเราจะต่อเชื่อมอะไรก็สะดวกไม่ต้องมานั่งเดินหลังจากที่เราเราส่งงานก็คือการปูหญ้าจัดสวนสวยละลูกค้าก็มาต่อยอดเรื่องบ้านเรื่องที่พัก
ครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะดู
แล้วก็ไฟเฟยเฮียเดินไปเรียบร้อยหมดแล้วเนอะ
เรียบร้อยมีหม้อแปลงมีอะไรครบคือไม่มีปัญหาไม่ให้มีปัญหา
ครับผม
ถนนประปาพวกนี้มาตรฐานหมดแล้วก็ไฟฟ้าก็มีหม้อแปลงจะได้ไม่ต้องแย่งกันวันหน้าวันหน้าอีก
ครับ
ก็หม้อแปลงใหญ่ๆไปเลยร้อยหกสิบสองร้อยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถนนก็คอนกรีต ทุกฝั่งนี้ก็คือการเตรียมการตั้งแต่การปรับที่เป็นพื้นฐานก่อน เป็นพื้นฐานเสร็จแล้วขั้นตอนขั้นตอนมันก็จะเป็นลำดับลำดับไปพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็เรียงหินเรียงเพื่อความแข็งแรงของพื้นที่ที่มันมีความสูงความต่ำลาดชันต่างๆแล้วก็เก็บด้วยก้อนหินที่เราหามาเพื่อความสมจริงของภูเขาแล้วสุดแล้วก็มาเป็นเรื่องของการวางระบบน้ำรดน้ำต้นไม้ แล้วเสร็จแล้วก็เรื่องต้นไม้ นะพอหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็รั้วลงรั้วคาวบอยเพื่อความสวยงามของพื้นที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรับให้เรียบ แล้วก็มาปูหญ้า นะครับแล้วก็โอนลูกค้า
ครับผม
เราค่าโอนค่าโอนเราจัดการให้หมดเพื่อคนซื้อจะได้ไม่ต้อง อ่าอ่ากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมา
ครับผม
เราจะบริการให้เสร็จเลยแล้วหลังจากนี้ก็ทำหน้าที่ต่อๆไปก็ดูแลกันว่าจะสร้างอะไรยังไงแต่ลงศาลาที่พักเราก็จะมาให้ก่อนเวลามาถึงอย่างเงี้ยก็ได้คุยงานจะสร้างบ้านอะไรก็เลยมีที่พักที่นั่งก่อนศาลามุงจากเย็นๆแล้วศาลาหลังนี้มีประโยชน์นะพยายามคิดค้นมาจนทั้งสมบูรณ์แบบเลย
<laughs>
<laughs> พอถึงเวลาเรามาดูแบบดูงานเสร็จแล้วคนงานจะมาอยู่คนงานก็เอาผ้าคลุมก็ไปนอนได้ละ
ครับ
มันก็มีประโยชน์ดีหลังละ แปดพัน บาทนะ
อันนี้คือเฮียให้เลย
ให้เลยให้ทุกอันเพราะจะไม่โดนแดดตากเหมือนพวกเรานี่แหละ
อ่า <laughs> ถือว่าดีมากเลยนะครับโอเค
<laughs> ครับผม
แล้วส่วนฝั่งด้านหลังเฮียฝั่งนั้นก็คือขายไปหมดแล้ว
อันนั้นเสร็จแล้วโอนละงานพร้อมก็ลูกค้าก็ต่อยอดเรื่องที่เรื่องที่พัก
ครับ
อะไรต่างๆตามฝันนะครับ
ครับผม
ฝันว่าจะมีอะไรยังไงก็ลุยเลย
ครับเฮียครับ ถ้าเกิดลูกค้าดูแล้วสนใจก็จะมีเพจด้วยใช่ไหมฮะของเฮียเอง
ถ้าเพจโครงการบ้านพอเพียง
ครับก็
แล้วคุณแล้วคุณถาเขาก็ดูแลเราดี เราดูแลเขาดีเขาก็ตอบแทนกันมาดีแล้วก็ช่วยดูแล
<laughs> ครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเฮียนะผมเองเนี่ยผมเป็นลูกค้าเฮียถูกไหมครับ
ช่วยเหลือใช่ใช่ ครับ
แล้วได้มาซื้อที่นี่นะครับ ไป สองร้อย ตารางวานะครับ ก็เป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่า อ่าบริการดีนะครับเราประทับใจที่สำคัญเลยคืออากาศดีมาก อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เข้ามาลองดูที่นี่นะครับ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะเฮียเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วที่สำคัญเลยคือราคาไม่สูงมากด้วย
ใช่เขาซื้อแบบงงๆ แล้วไม่รู้ว่าที่เป็นยังไงแต่ก็เชื่อมั่นในคนแต่เจ้าของโครงการก็ออกทำออกมาดีสมใจ
<laughs> ใช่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 ครับ
แล้วก็ออกมาดีเกินความคาดหมายไหม
ถูกต้องครับเฮีย
ใช่ถนนหนทางนี่ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่กี่เมตรครับเนี่ยเฮีย
อันนี้วางให้เก้าเลย
เก้าเมตร
เก้าเมตร
ล้นเหลือนะครับ
ที่ก็จอดจอดสองข้างก็จอดในบ้านจอดอะไรได้
ครับ
แล้วก็จอดไปได้ทั่วหมดแล้วก็มีกล้องวงจรปิดอ่ามีประตูผ่านอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดใช่ไหมที่โทรศัพท์กดมันก็เปิดแล้วอ่ะ
ครับ อ๋อฮะ
อ่าใครมีอาชีพอะไรแบบไหนยังไงก็ดีลกันใช้บริการกันเหมือนการค้าต่างตอบแทนเขามาซื้อที่เราเขามีอาชีพอะไรเราที่ที่เขาทำ
ครับ ครับ สนับสนุนซึ่งกันและกัน
เราก็ดีลกันช่วยกันซื้อกันไปซื้อกันมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราค้าขายต่างตอบแทนแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว
ครับ ครับ
อย่างคุณถาก็ยื่นเรื่อง YouTube เราเขาใช้บริการ
ครับ
แล้วเขาก็มีน้ำใจมาช่วยเหลือ
ครับ
ทำให้รู้จักตัวในวงกว้างขึ้น
ครับ
แล้วคนที่ดีๆมีคุณธรรมก็มาอยู่รวมๆกัน
ก็เป็นชุมชนที่ดี
ครับเป็นชุมชนที่ดีเราให้ความสำคัญเรื่องตัวเนี้ย
ครับผม